ผู้นับถือศาสนาฮินดู ถือกันว่าศาสนาฮินดูซึ่งเป็นศาสนาหลักศาสนาหนึ่งในโลกยุคใหม่ ซึ่งมีผู้นับถือประมาณ หนึ่งพัน ล้านคน เป็นศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดในโลก โดยมีคัมภีร์ที่สมบูรณ์ซึ่งมีอายุย้อนกลับไปถึง สามพัน ปี ประเพณีปากเปล่าที่ก่อให้เกิดมหาภารตะเช่นประเพณีนี้ มีอายุย้อนไปถึงประมาณ แปดร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตศักราช แม้ว่ารูปแบบการเขียนภาษาสันสกฤตจะเก่ากว่าประมาณ สี่ร้อย ปีก็ตาม ศาสนาโซโรอัสเตอร์ ซึ่งเป็นศาสนาหลักก่อนอิสลามที่ปฏิบัติกัน ในอิหร่านนั้น ดึงเอาบทประพันธ์ภาษาสันสกฤตที่เขียนขึ้นด้วยปากเปล่า และข้อความที่เขียนขึ้นในภายหลังมาใช้ ผู้ก่อตั้งศาสนานี้คือซาราธุชตรา ซึ่งได้เขียนบทสวดที่มีมาก่อน วรรณกรรมสันสกฤตที่เขียนขึ้น ซึ่งทำให้สามารถอ้างได้ว่าศาสนาโซโรอัสเตอร์มีอายุเก่าแก่กว่าศาสนาฮินดู ซึ่งได้มีการรวบรวมเป็นประมวลกฎหมายอย่างเป็นทางการ ศาสนายิวมีประวัติศาสตร์ยาวนานเช่นกัน โดยมีประเพณีปากเปล่าที่เก่าแก่เกือบ สี่พัน ปี และมีข้อความที่เขียนขึ้นซึ่งอาจเก่าแก่กว่าข้อความสันสกฤต และอเวสถานของศาสนาฮินดูและโซโรอัสเตอร์ ตัวอย่างเช่นโตรา หนังสือห้าเล่มแรกของพระคัมภีร์ไบเบิล มีองค์ประกอบที่เขียนขึ้นบางส่วน ซึ่งเชื่อกันว่ามีต้นกำเนิดในช่วงกลางสหัสวรรษที่สองก่อนคริสตศักราช คำตอบขั้นสุดท้ายสำหรับคำถามนี้ขึ้นอยู่กับว่าคำว่า ศาสนา หมายถึงอะไรและวิวัฒนาการของศาสนาอย่างไร ศาสนาจำเป็นต้องมีข้อความเป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่ ข้อความเหล่านั้นสามารถระบุวันที่ได้อย่างแม่นยำหรือไม่ ศาสนาในปัจจุบันจะต้องเป็นเช่นเดียวกับเมื่อครั้งก่อตั้งหรือไม่ ตัวอย่างเช่นศาสนายิวศาสนาฮินดู และศาสนาโซโรอัสเตอร์ในปัจจุบันมีรูปแบบที่แตกต่างจากศาสนาดั้งเดิมที่สุด เช่นเดียวกับศาสนาใหม่ของโลก เช่นศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลาม กล่าวได้ว่าศาสนาส่วนใหญ่ในโลกที่เรารู้จัก ในปัจจุบันมีหลักฐานมาจากแนวทางปฏิบัติที่สืบทอดกันมายาวนานนับพันปี